สะดุดด้วยนะครับ แต่วันนี้เรามาทำ X Max นะครับ อาการดูสตาร์ทยาก เดินเบาไม่ได้ เริ่มสตาร์ทดูก่อนเอาให้ดูก่อน สะดุดด้วยนะครับ นี่นะครับ เราไปรื้อกันเลยดีกว่า
น็อต5ตัวเองนะครับง่ายๆเราไปซ่อมให้ดูใช้ชั่วคราวได้นะครับ ใครยังไม่อยากเปลี่ยน จะซ่อมหรือว่าจะใส่ตัวแต่งก็ได้นะครับ มันมีแค่5ตัวเองนะครับ แล้วถอดปลั๊กไฟนี่ออก ไฟเบาะ นี่ตัวนี้ครับตัวสำคัญเลยนะครับ ล้างให้ดีถ้าให้ชัวร์ให้ล้างลิ้นเร่งไปด้วยเลยนะครับแต่วันนี้ไม่ได้มาล้างให้ดูนะครับ
นี้จะมาทำตัวนี้ เราจะมาซ่อมตัวนี้นะครับ ซ่อมตัวนี้นะครับ นี้เราจะซ่อมใช้ชั่วคราวนะครับ หมุนจับแกนไว้แล้วก็หมุนตัวนี้เข้าไปนะครับ หมุนเข้าไป นะครับ แล้วลองใส่ คร่าวๆก่อนนะ เอาให้เครื่องเดินได้ปกติก่อน จับตรงๆนะครับ ใส่เข้าไปเนี่ยจะเข้าไปอย่างนี้นะครับ ลองสตาร์ทดูครับ อันนี้ยังไม่ได้นะครับ ถ้าสตาร์ทระดับไม่ได้นะครับ เราก็หมุนเข้าไปอีก คีมจับตัวกลางไว้ นี่ครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ หมุนไปเรื่อยๆ ว่าเราจะพอใจ สตาร์ทดู นี่นะครับ เดินเบาปกติแล้วนะครับ เบิ้ลดูเบิ้ลดูครับ ลองเบิ้ล เมื่อกี้ยังสะดุดอยู่นะครับ เราก็หมุนเข้าไปหมุนออกไปหน่อยนึงมันเยอะไป ลองใส่ดูอีกที เอารอบเครื่องให้ได้นะครับ แล้วก็เบิ้ลไม่สะดุด ปรับไปเรื่อยๆ ตรงนี้ สตาร์ท นี่นะครับได้แล้วครับเดินเบาได้ปกติเบิ้ลได้ด้วย ทีนี้เราได้แล้วนะครับได้ตำแหน่งของเราทีนี้เราได้ตำแหน่งแล้ว กาวร้อนเลยครับช่วยได้ คนที่ยังไม่อยากเปลี่ยนนะครับจะซ่อมนะครับกาวร้อนหยอดไปเลยครับ ตรงมันลงไปในแกนนะครับ นี่ครับหยอดไปในผมหยอดลงไปในแกนแล้วนะดู ใช้ได้ประมาณ2 เดือนกว่านะครับ นี่นะครับ เห็นกาวครับกาวหยอดลงไปแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ตัด นี่นะครับเดินเบาได้นะครับ นี่ครับ ปกตินะครับ อยู่ได้ประมาณ2 เดือนนะครับ2 เดือนกว่านะครับ เคยลองทำแล้วนะครับอยู่ได้ประมาณ2 เดือนกว่า ใครไม่อยากซื้อก็ลองทำดูครับ เบิ้ลได้ปกติเดินเบาปกติ นี่ครับเดินเบาปกติเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่ง ใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนไม่ยากเปลี่ยนเองได้เลย ถ้าบางคนอยากจะเปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนเลยนะครับ ตัวนี้ต้องเสียบค้างไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแต่งนะครับ ตัวแต่งยิ่งง่ายเลยครับใส่เข้าไปได้เลย ปรับข้างนอกเอา มันจะมีร่องของมันอยู่นะครับ พยายามหมุนให้ตรงแล้วก็ใส่อย่ายัดมั่วนะครับเดี๋ยวแตก พลาสติกมันแตก นี่นะครับ สตาร์ทดู เวลาเครื่องแรงไปเบาไปก็ปรับตัวนี้นะครับ แต่บอกก่อนนะไฟส้มจะขึ้นนะครับ ไฟส้มตัวนี้จะขึ้นนะครับ เพราะว่าเราเอาตัวนี้ไว้ข้างนอกนะครับ ไฟส้มจะขึ้นนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ